กำลังจะย้ายออกจากบ้านหลังนี้นะคะ อันนี้ต้นพริก ไม่รู้จะเอาไปด้วยหรือเปล่า หรืออาจจะให้คนที่เขามาซื้อบ้านก็ได้ แล้วก็นี้ต้นแมงลัก บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณเกือบ3 ทุ่มนะคะ ออกมาให้อาหารเป็ด แต่ไม่รู้มันบินหนีไปไหนละ บรรยากาศดีมากๆเลย แต่ไม่มีคนออกมานั่งข้างนอกเลย ไม่รู้ทำไมตั้งแต่ซื้อบ้านมาก็ไม่ค่อยมีคนออกมานั่งข้างนอกนะ ดวงจันทร์ขึ้นละ นี่ก็หลังบ้านเราเนาะ มีน้ำพุ อันนี้เพื่อนบ้านข้างๆ เขาไม่ค่อยออกมานอกจากบางวันออกมาเตะบอลกับลูกๆเขา อันนี้เราก็ปลูกต้นมะลิไว้ โอ้ยอันนี้ปลูกนานมากแล้วอะตั้งแต่บ้านเก่า ออกดอก หอม หอมมากๆอะ แต่ก็ไม่รู้จะเอาไปด้วยหรือเปล่า แต่คงจะเอาไปอะ อันนี้คือต้นมะเขือเทศ เอาตะแกรงมาล้อมไว้เดี๋ยวมันจะออกลูก แล้วอันนี้ก็คือต้นโหระพา งามมากๆเลย อันนี้ก็คือต้น Snake Away เขาบอกมันป้องกันงูได้ อือฮึ อันนี้ก็ข้างบ้านอีกด้านหนึ่ง อันนี้จะแคบกว่าด้านนู้น ก็จะประมาณนี้ วันนี้เขามาตัดหญ้า คนตัดหญ้าจะมาตัดทุกวันพุธนะคะ คือคนที่นี่เขาก็อยู่บ้านใครบ้านมันเนาะ ก็ไม่มีใครออกมาแบบ จุนจ้านข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย บ้านข้างๆเขาก็ทำหน้าบ้านน่ารัก มีที่นั่งมีอะไรด้วย แต่ก็ไม่เคยเห็นออกมานั่งนะ ส่วนบ้านเราก็นะ ทำสวนหิน สนามหญ้าก็สวยงาม แล้วก็มีป้าย for sale แต่อันนี้ก็คือเซลไปแล้วแหละ รอเราย้าย อันนี้ก็คือหน้าบ้าน อันนี้คือบรรยากาศรอบๆหมู่บ้าน ตอนนี้ใกล้3 ทุ่มนะคะ ก็คือประมาณนี้ เนี่ย เงียบมากๆเลย ทุกคนอยู่แต่ในบ้าน แต่อันนี้เราจะเอาไป เพราะว่าอันนี้เป็นของคุณยาย เป็นของคุณแม่ คุณลุงนะคะ แล้วก็อันนี้ที่ภูมิใจมาก ซื้อมาในราคา10 เหรียญลดราคา ที่อื่นขายเกือบ90 เหรียญ แล้วก็ชอบอันนี้มากๆ น่ารัก ฟอร์มมันอะดูสิ มันเป็นสีขาวชมพูอะมันน่ารักมากๆเลย แล้วเราก็จะเดินกลับไปที่หลังบ้าน ที่เราเปิดประตูออกมาเมื่อกี้ คือประมาณนี้ คือไม่ใช่มืออาชีพอะสามีดูวิดีโอก็บอกว่า เออ เธอเดินเร็วไป เธอถ่ายเร็วไป อะไรแบบเนี้ย ก็คือแบบ เอาไว้ฉันมืออาชีพเลยนะ ฉันจะซื้อ GoPro มาถ่าย ต้นแมงลัก ต้นพริก น้ำพุ แล้วก็ ระนายหลังบ้านเรา เปิดขึ้นมาแล้วก็จะแบบประมาณนี้เนาะ ตอนย้ายคิดว่าจะขายอันนี้นะ คือไม่มีที่เก็บจริงๆ แต่อันนี้ก็ ซื้อมาแพงอ่ะ ก็อยากจะเอาไว้เพราะว่า หน้าหนาวก็จะได้มีนั่งผิงไฟอะไรแบบเนี้ย เนี่ยน่ารักมากๆเลย เวลาเปิด ถ้ามันมีไฟขึ้นมา ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เป็ดน้องแยมให้มา ครัวไทยของดิฉันก็คือก็จะมี เตาแก๊ส พวยพุ่งมากๆ ประมาณนี้ อันนี้คือประตูเข้าบ้าน ย้ายไปบ้านใหม่แล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะคะ บ๊ายบาย for now ค่ะ